เอาผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะเจ้าเนี่ยเราไม่อยู่ในเกม PocketAnts อีกเช่นเคยนะวันนี้ ผมจะมาลงมดคันไฟหลังจากที่ไม่ได้ลงนานรอบนั้นก็ลงไปแล้วรอบหนึ่งก็ไม่ผ่านเดี๋ยวรอบนี้เรามาแก้มือกันใหม่ว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะ โอเค ลุยกันเลยฮะปุ๊บ มดคันไฟถ้าลง แต่ก่อนอะผมลงผ่านนะแต่ตอนนี้ที่ลงไม่ผ่านเพราะว่าไม่ได้ลงนานเนี่ย แบบฝีมือตกประมาณนั่นแหละ มดคันไฟไม่เราไม่ต้องกลัว player ตายนะ เนี่ยเราเอา player มาล่อให้เขากัดได้เลย มดเราจะได้รอด ด่านที่สองจะมี3ตัวป่ะ เราต้อง stun อะ ฮึบนี่ไง โดนไหมเนี่ยโดน2ตัวพอดีแม่นชิบหายเลย อ่ะ เราจะต้องรักษามดของเราให้ได้เยอะๆในด่านรองสุดท้าย เราถึงจะมีโอกาสที่จะชนะโอ้โห เดี๋ยวนะ อุ๊ย พลาดใหญ่เลยฮะพลาดใหญ่เลย โอ้โหพลาดเลย เราพลาดอะเมื่อกี้ คือผมก็จำ step ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไร เผื่อมันยังได้อยู่ ปึ๊บเข้านี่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  โดนไหมไม่โดนโอเค โอเคเราเอา player มาล่อเลยฮะ นี่ให้ player โดนกัดไปเลยนะแล้วมดเราจะกัดตัวนี้นี่แล้วมดเราจะไม่ตายสักตัวเห็นไหม มันเป็น trick มันเป็น trick แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าดิ ด่านต่อไปเป็นตั๊กแตนอีกแน่ๆ ปึ๊บ stun โดน2ไหม โดน2อยู่นะ แอบก่อนแอบก่อน นี่กัดมันเลย โอเค โอ้โห ไม่ได้อะ เสียตัวหนึ่งอะไม่เป็นไรครับเสียตัวหนึ่ง ตัวอะไรด่านต่อไป ไอตัวนี้ก็ยากอยู่นะ เฮ้ยโดน3โดน3แจ่มเลย โดนสตัน3แต่เราเสียไปตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ด่านต่อไปก็จะตัวนี้อีกแต่ว่าจะมีหลายตัว อับ โอ้ยเสียไป4ตัวเลยเหรอ เชี่ยโอ้5โอ้5ตัวเลยอ่ะโห โอ้โห เหลือ52แล้วอ่ะ มาด่านต่อไปแมงป่อง แมงป่องไม่ยากครับ แมงป่องง่ายแมงป่องง่าย แต่ก็ต้องห้ามประมาท ปึ๊บ มดเราไม่ตายโอเค ด่านต่อไปก็แมงป่อง1ดาวแต่จะมี5ตัวนะ แมงป่องอ่ะไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่เร็ว แต่ไอ้พวกเมื่อกี้มันเร็วอ่ะ สตันโดน2ตัวก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวนะ ตั้งหลักก่อน ปึ๊บ เรายอมตายเลยโดยที่ไม่ให้ มดเราตายอ่ะจะดีกว่า มันเป็นทริคครับ เห็นไหม เราตายแต่มดเราไม่ตายเลยสักตัวเดียว เนี่ยเห็นไหม เราก็ ฆ่าฟรีโดยที่ไม่เสียมดปกติฆ่า1ตัวเราจะเสียมด1ตัวโดยที่เราเอาไปแทงนะ ต่อไปน่าจะไม่อะไรแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยสบาย เราฆ่ามันยังไงดีวะสลับดีกว่าสลับไปสลับมา แต่ไอที่จะยากอ่ะคือ2ด่านสุดท้าย ต้องห้ามพลาดฮะ อุ้ยไอตัวนี้ไม่โดนอ่ะ โอ้มันไม่โดนอ่ะ มันไม่โดน ไม่โดนสตันเลยมันห่างกันไปครับ เฮ้ยผมถอยดีกว่า โอเค ต่อไปจะมี3ตัว แต่ว่าเราอย่าลืมนะกำจัด มดพวกนี้ออกก่อนนะ ไม่งั้นมันจะกัดมดเราตาย3ตัวเราจะใช้แผนสลับไปสลับมา ปึ๊บปึ๊บเนี่ย สลับไปอย่างนี้เหลือตัวสุดท้ายค่อยสตันฮะ อันนี้ก็แล้วแต่แผนที่แต่ละคนจะทำของผมทำแบบนี้ เดี๋ยวตัวสุดท้ายค่อยสตันแล้วก็ ฆ่ายาวๆตัวสุดท้าย ปึ๊บ เฮ้ยแต่ทำไมมันเดินมาใกล้กันเรื่อยๆอย่างนี้ เนี่ยสตันแล้วก็ ยืนยาวๆเลย นี่แหละ2ด่านสุดท้ายนี่แหละผมต้องเตรียมตัวดีๆกัน เราต้องสตันให้ทันนะถ้าพลาดคือพลาดเลยนะไม่ได้เลยนะ ไปลุยครับ เราต้องวิ่งใส่เลยนะวิ่งใส่เลย นี่ไงโดนไหมโอเคโดน โอเคครับได้ด่านนี้ได้ ด่านนี้ได้ฮะ ด่านต่อไปจะต้องห้ามพลาดเหมือนกันเลย โอเค เตรียมตัวครับต้องสตันให้โดนนะคือมันจะ ฮึบ เอ้ยโอเคครับได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ฮะ มันจะถึกมากนะ มันจะถึกมากนะไอ้พวกเนี้ย เราจะลุ้นกันว่าเราจะทันเวลาหมดไหมผมว่าทันอะผมว่าน่าจะทันนะ โอเค ทันไหม ทันแน่ยังไงก็ทัน อ่ะทันโอเคผมผ่านชัวร์หลังจากนั้นเนี่ยไปถึงไอ้มดคันไฟอ่ะ แค่เรามีทหารแค่ตัวเดียวก็ชนะ เพราะว่ามดคันไฟมันไม่โหด เนี่ยมดคันไฟมันก็ไม่ค่อยโหดครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ปึ๊บ และเวลามันโกรธเราแค่หลบมามุมอย่างเงี้ย ปึ๊บเห็นไหมหลบอย่างเงี้ยหลบคล้ายๆพวกด้วงเลยหลบคล้ายๆเวลาสู้กับด้วง เนี่ย ตัวแดงๆเราก็หลบเลยเนี่ยเวลาตัวแดงๆเราหลบแล้วก็วิ่งเข้าไป กัดอีกรอบหนึ่งหรือหลบมามุมนี้ก็ได้โอ้ยแต่มุมนี้ไม่เห็นอ่ะ ผมว่ามุมบนดีสุด <laughs> แต่มุมบนดีสุดนะ มุมนี้ไม่ค่อยเห็นอ่ะ เนี่ยจะตายแล้วแป๊บเดียวครับ ไม่ยากไม่ยาก แต่ต้องหลบนะไม่หลบมดตายหมดเลยนะมันปัดทีนึงเนี่ยตายหมดทั้งแก๊งเลยนะ ไม่เหลือเลยนะ หลบก่อนหลบก่อน ใจเย็นไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบยังไงเราก็ฆ่าได้อยู่แล้ว ชนะเรียบร้อยโอ้โห มดคันไฟมันก็ใหญ่แค่ตัวแล้วว่า เรียบร้อยฮะได้150น้ำผึ้งหวานๆเลยนะ โอเค โอ้โหไม่คิดว่าตอนแรกคิดว่าจะลงไม่ผ่านนะเพราะไม่ได้ลงนานแต่ว่า แบบ พอมันพอนึกสเต็ปออก ก็เลยได้ โอเค ได้มา150น้ำผึ้งนะ จะเอาไปอัพ พวก ความเร็วทหารมีผลนะในการลงไอตัวเมื่อกี้ คือถ้ามดทหารเราวิ่งเร็วอ่ะ มันจะไปกัดได้เร็วขึ้นครับมันจะทำให้แมลงตายเร็วขึ้นไง แล้วก็ ไอ้นี่ก็มีผลเหมือนกันเดี๋ยวผมจะอัพให้มันเป็น70ตัวอีกทีหนึ่ง แล้วเก็บเรซินก่อน โอเค เรียบร้อย